มามีจะเอาแอปเปิ้ลลูกเล็ก
ไม่มี
แอปเปิ้ลลูกเล็ก แอปเปิ้ลลูกเล็ก เออ good boy โอเค เดินมาให้มามีสิ มามีจะเอาไก่ chicken ตัวใหญ่ chicken ตัวใหญ่ good boy มามีจะเอาพริกตัวใหญ่ พริกตัวใหญ่ มาให้มามี เอามาให้มีดิ โอเค good boy เอาพริกตัวกลาง พริกหมูอุดอุดตัวกลาง ตัวกลางอยู่ไหนพริก อุดอุด พริกตัวกลางลูก เจอยังพริกตัวกลาง เออ good boy เอาสับปะรด pineapple pineapple อันเล็ก pineapple สับปะรดอันเล็ก pineapple อันเล็ก pineapple อันเล็กหยิบมาเร็ว good boy เอ้ยเก่งจัง โอ้โห